บาทลดเหลือราคา 98 บาท แต่ความคุ้มยังไม่จบเพียงแค่นี้ เซตนี้ยังสามารถมารีวิวเติมในห้าง
วิธีชาร์จรถ
9 บาท และซื้อในราคาพิเศษ 29 บาท
ไฟฟ้าด้วยตู้ของปตท.นะครับ เปิด ที่ชาร์จขึ้นมา เช็คตู้ว่าใช้งานได้ไหมนะครับก็สังเกตมันจะมีไฟสีเขียวตรง power นะครับหรือไม่ก็แตะที่จอนะครับดูสถานะตรงนี้นะครับ โอเคพร้อมใช้งานนะครับเราจองไว้แล้วเนาะเราก็มา เลือกหัวชาร์จที่จองไว้ เก็บเข้าไป มาที่แอปพลิเคชันนะครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมเนาะ นะครับไปที่ตรงที่เราจองไว้นะครับจะอยู่ตรงเมนูรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปข้อมูลที่จองนะครับ มันจะมีเวลาที่เราจองไว้ก็แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด เข้าใช้งานนะครับแล้วกดสแกน สแกนเสร็จก็ไปตรง จุดสแกนนะครับ ECS นะครับของเรา สแกนเสร็จก็ เข้าไปในรถนะฮะ โอเคตอนนี้ผมเข้ามาในรถแล้วนะครับก็ ไม่ต้องล็อกรถก็ได้นะครับ ก็ให้เรา กด เริ่มชาร์จเลยนะครับ มันก็จะบอกเวลาครับกดเริ่ม นะครับระบบจะทำการ ติดต่อกันระหว่างตู้กับตัวรถนะครับว่า ตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับพอมัน คุยกันรู้เรื่องเสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำการเริ่มการชาร์จนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ นะครับสังเกต ที่หน้าจอหน้ารถนะครับที่ขึ้นว่า in charging แปลว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มชาร์จแล้วนะครับ ที่แอปพลิเคชันก็ ขึ้นว่ากำลังชาร์จนะครับผม ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับกลางวันก็แดดร้อนๆเนาะ ถ้าเราไม่อยากไปอยู่ข้างนอกให้มันร้อนนะครับก็อยู่ข้างในรถนะครับโดยการที่ เปิดแอร์ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับวิธีการก็คือ ก็ให้ทำการสตาร์ทรถนะครับโดยการเหยียบเบรกก่อน นะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทรถปกติครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ รถก็จะสตาร์ทขึ้นมานะครับผมเราก็เปิดแอร์ได้เลยนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนนี้ผมจะต้องแนะนำนิดนึงนะครับ การใช้งานตู้ของปตท.นะครับถ้าเรา ทำการสตาร์ทรถนะครับเปิดแอร์สังเกตว่าตอนนี้ผมไม่ได้ล็อกรถนะครับ ถ้าเกิดว่าผมล็อกรถ นะครับแล้วก็นั่งอยู่ในรถหรือผมออกไปข้างนอกนะครับแล้วผมกดล็อกรถนะฮะ แล้วปรากฏว่า ผมทำการปลดล็อกรถนะครับ พอปลดล็อกรถเนี่ยตัว สลักล็อก ที่ หัวจ่ายที่ตัวรถนะครับมันก็จะปลดล็อกพอปลดล็อกปุ๊บ ตู้ของปตท.จะทำการ ยกเลิกการชาร์จทันทีนะครับแปลว่าเราก็จะชาร์จต่อไม่ได้นะครับ เราสามารถชาร์จต่อได้ครั้งเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับในกรณีนี้ที่เรา สตาร์ทรถแล้วก็นั่งรออยู่ในรถเนี่ยก็ไม่ต้องล็อกรถก็ได้เผื่อเรา อยากลงไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วมีคนเฝ้ารถอยู่อะไรอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับผมก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ตู้ปตท.นะฮะ ในส่วนของ ในกรณีที่ บางคนเจอปัญหาว่า ยกเลิกการชาร์จนะครับผม แล้วมีปัญหาว่าถอดไม่ได้นะครับถอดหัวชาร์จออกจากตัวรถไม่ได้นะครับ สำหรับตัว mg ep ก็มีวิธีแก้อยู่นะครับก็อย่างแรกคือ เราจะต้องทำการ ยกเลิกที่ตัวแอปก่อนยกเลิกการชาร์จก่อนซึ่งก่อนที่เราจะยกเลิกการชาร์จเนี่ยอย่าลืมนะครับก็คือ เราจะต้อง switch off รถก่อนซึ่งตอนนี้เรากำลังใช้งานรถอยู่ สตาร์ทรถอยู่งั้นเราจะต้องดับรถก่อนนะครับแล้วค่อยกดยกเลิกที่แอปพลิเคชันนะฮะ ถ้ายกเลิกเสร็จแล้ว ปรากฏว่า ระบบมันขึ้น error อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ให้เราเช็คที่ตู้ก่อนว่าตอนนี้ตู้มันจ่ายไฟเข้าที่รถอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามัน ยกเลิกการจ่ายไฟแล้ว แต่ถอด หัวชาร์จไม่ได้โอเคอันนี้แก้ปัญหาได้นะครับ ก็คือเราก็ให้ทำการเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับเสร็จแล้วก็มันจะมีสลักในการ เส้นมันจะเป็นเส้นสลิงนะครับในการดึงเพื่อปลดสลัก แล้วก็ถอดหัวชาร์จได้ แต่ถ้าเกิดว่าไฟมันยังจ่ายเข้าที่ตัวรถอยู่ถึงแม้ว่าเราจะกด stop ไปแล้วก็ตามอันนี้แนะนำว่าให้โทรติดต่อกับ ผู้ให้บริการของตู้นั้นๆซึ่งในที่นี้ที่ตู้ปตท.เขาก็จะมีเบอร์ สวิตอยู่นะครับผมก็โทรติดต่อให้เขาแก้ไข ให้นะครับให้มันยกเลิกการจ่ายไฟให้ก่อน ค่อยไปถอดนะครับ สำหรับตู้ปตท.ของปตท.ก็น่าจะ มีเท่านี้นะครับใช้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ปลดล็อก รถเมื่อไหร่นะครับ มันจะตัดการชาร์จทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเผลอตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเสียโอกาสในการชาร์จไปครับ